Yeah, let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. Yeah, I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion. Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro. Yeah. That's how I know that I'm unstoppable.
สวัสดีครับผม มาแล้วครับดันสุดท้ายของผม ลงไปทั้งหมด 149 รอบสำหรับดัน 70 หรือเรียกกันว่าดันวัวใช่ไหมครับ 10 ชั่วโมงเหมือนเดิมเลย ของรอบนี้ ไม่เต็ม แอบคิดในใจว่าน่าจะ หาย หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ารอบนี้คือดันสุดท้ายแล้วมอเตอร์ไซค์ที่เราตามล่านะครับ แต่ดันนี้เป็นดันเรื่องเล่าของบอร์ด นะครับบอร์ด ลุ้นพร้อมกันเพื่อนกับเวลาที่เราเสียไปดันสุดท้ายของเราที่เรามีความหวังสุดท้ายจริงๆ อันนี้หน้า3ครับ ต้องไปดูที่หน้าแรก ยังไม่มี ก็ยังไม่มีแต่ใบอ่ะ อ๋อ หน้า3เมื่อกี้ยังไม่เจอนะครับ โอ้โหบอดมาเห็นนะผมบอกแล้วเป็นดันเรื่องเล่าของบอดมาแต่เราไม่ได้อยากได้บอดไงเราอยากได้มอไซค์ไงเวรเลย <laughs> ผมอยากได้มอไซค์ บอดนะครับตามเรื่องเล่าออกมาจริงมาจริง ยังไม่หมด โอ้โหผ้าคลุมมากระจุยกระจายเลยครับเพื่อน เมื่อกี้หน้า2มีใบป่ะเอาใบเยอะไม่น่าจะมีอะไร หน้าต่อไป มอไซค์มา โอ้โห อันนี้ไม่ต้องตกใจนะพอดีว่าผมดู stream อยู่แล้ว เข้ามาเล่นแต่ว่าผมไม่ได้เปิดดูของ ก็เลยไม่ต้องตกใจอันนี้ไม่เกี่ยวกัน แม่งเอ้ยสุดท้าย มอเตอร์ไซค์ เราไม่มาแต่ดันนี้ไม่ผิดคาดอันนี้ไม่มี ดันนี้คือไม่ผิดคาดคือตามคอนเซปต์ ดันนี้มาตามคอนเซปต์ครับว่า drop board แล้วก็ drop จริงนะครับ แต่เสียใจว่ามอเตอร์ไซค์ไม่มาแต่ไม่เป็นไรถือว่านี่คือทุนทรัพย์เราละกันไปซื้อมอเตอร์ไซค์ แต่ประเด็นมากกว่านั้นคือที่เราอยากรู้อีกหนึ่งอย่างคือ ลงแล้วมันขาดทุนหรือเปล่า เราต้องตามไปดูก่อนว่า ค่าลงมันเท่าไหร่เช่นเดิมนะครับค่าลงของเราจะวัดที่ดาบบอล15นะครับแล้วก็ อะไรเราซื้อเอาครับเราจะไป drop เองหรือซื้อเอามันมีค่าเท่ากันครับเพราะ drop ก็ต้องเสียเวลาไปหามันมีมูลค่าของมัน ราคาผมจำไม่ได้เดี๋ยวเช็คก่อน ค่าครับของครับราคาอยู่ที่ แต่จริงๆผมลงไป150รอบนะแต่ทำไมมันปรากฏแค่140ไม่รู้40 gem ตอนนี้45 gem นะเพื่อน45บวกกับ1ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 100,000 โอเค 100,000ครับ1 เม็ดคือ 100,000 ก็ เท่ากับต้นทุน1รอบเราจะอยู่ที่45 65 70 70 gem เพื่อน70 gem ต่อ1รอบเราลงไปทั้งหมด149รอบ นะครับ149รอบ149คูณ70เท่ากับ 10,430 gem เพื่อน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เรา ขายของเนี่ยได้เท่าไหร่ ไปเช็คกันเลยนะครับ โอ้ของผมมันเยอะมากเลย อันนี้แหวนผมไป drop มาไม่เกี่ยวกันเดี๋ยวรับอนุญาตรับเงินไปก่อนจะได้ช่องว่างๆนี่ขายไม่ออกเลย ช่องไม่มีจะใช้ละ ไม่ออกไม่ต้องขายแล้วเสียเวลา นี่ขายไม่ออกออกเลย โอเคน่าจะช่องพอแล้วมาลองขายก่อน เริ่มแรกที่หินนี้เลยอันนี้ผมจะคิดราคาอยู่ที่45 เจมนะครับ 1,716 ครับ 1,716 บวกเข้าไป แล้วก็ตามด้วยหินส้มก่อน ก็45เช่นกันนะครับ 2,340 บวกเข้าไป 3,000 ไป 2,340 นะครับ แล้วก็ตามด้วยหินแดงหินแดงมัน drop มานิดๆหน่อยครับ85เช่นเดิมนะราคาเดิมเรา511 เข้าไปนะครับ แล้วก็ หมวกขายไม่ได้ ไอ้พวกนี้ตีไปอะไรประมาณ100ไปเลยแล้วกันเพื่อน100 100 100ก็1อัน200นะครับ เอาใหม่100นะครับ200 300นะครับ400 500 600 700นะครับ800 800 gem สำหรับ เข็มขัดนะครับบวกไปอีก800 gem ขัด เข้าไปแล้วก็จะมี อันนี้ผมไม่รู้ราคา อันนี้ตีไป500ใช่ไหมเพื่อนผ้าคลุม500แล้วก็อันนี้อีก300 1,300แล้วก็ 1,900ครับสำหรับผ้าคลุมได้มาทั้งหมดประมาณ 1,900นะครับ บวกค่าผ้าคลุมไปนะครับ 1,900แล้วก็จะมีขยะที่เราคิดว่าน่าจะมีราคาก็จะมีหิน อันนี้ เม็ดละ8นะครับก็จะได้อยู่ที่397บวกเข้าไป392ไม่ใช่97ไม่ต้องขายเพราะว่ามันไม่เต็มครับแล้วก็อันนี้ อันละ8เช่นกันนะครับ301ครับบวกเข้าไปอีก301ไม่ต้องเอาลงเข้าไปแล้วก็หินฟ้าอยู่นิดหน่อยนะครับ อันละ8เช่นกัน ขอไม่ตีราคาแล้วกันเพื่อนมันไม่ถึง100 เจม ก็น่าจะหมดแล้วเพราะอื่นๆมันเป็นของที่แบบมันไม่ได้มีราคานะเพื่อนเราจะตัดทิ้งไป หมดแล้วเรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้เราได้นะเพื่อน 7,960 แต่ว่าเรามีบอร์ดนี่คือราคา10,000 gem 10,000 gem แต่ถ้าเราไม่ได้เนี่ยเราขาดทุนแต่ดันนี้มันเป็นดันที่เรื่องเล่าสำหรับการ drop board ใช่ไหม ทุกคนรู้ว่ามันคือดันเรื่องเล่าสำหรับการ drop board เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องคิดว่ามัน คือสิ่งที่เราจะต้องได้ แต่ผมไม่ขาย10,000 gem นะเพื่อนคิดไว้ก่อนในใจ10,000 gem ไอ้พวกหัวนี่ผมไม่นับนะเพราะว่า ไม่มีราคาเลย นี่ก็ไม่มีราคา อาจจะขายได้แหละ500ป่ะ หมดแล้วเพื่อนไม่มีอะไรแล้วเนอะ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็จะมี อันนี้อีกที่ว่าผมจะไม่ลืม ต้องกดจัดก่อน
Girl, come with me,
อยู่ไหนนะ
yeah. We take it outside, oh,
นี่ 1 ล้าน2
yeah.
ล้าน 3 ล้าน
Wanna stay up all night, oh, yeah.
4 ล้าน
Wanna get it all right, oh,
ประมาณ 3.5 ล้าน
yeah. Now she wanna
เพราะว่า เราตั ดกลมๆไป 3.5 ล้านหรือ 3 ล้านก็ได้เท่ากับเราจะได้มาเพิ่มอีก
Little naughty, but they say okay.
3 ล้านสำหรับผมคือ
You and me, I don't really wanna
เท่าไหร่วะผมลืมเดี๋ยวก่อนนะ ประมาณ 3 ล้านประมาณ800 gem บวกเข้าไปอีก800 gem นะครับ
be concerned, 'cause she got
เท่ากับสุทธิเราได้ 8,760 ถามว่าดันนี้ขาดทุนไหมเอาแบบคิดคร่าวๆอ่ะมันคือขาดทุนนะครับเพราะว่าเราต้นทุนอยู่ที่ 14,430 gem เท่ากับเราขาดทุนไปประมาณแค่ 2,000 แต่ถามว่ามาลงได้ไหมผมว่ามันเป็นดันที่พอลงได้เพราะว่าไอ้ดันเนี้ยมัน drop อันเนี้ยไม่ได้ยากมากมายไม่ได้ลำบากเกินไปแต่ว่ามัน drop ได้ละกันมันเป็นตามเรื่องเล่าจริงๆเพราะฉะนั้นโอเคแต่ถ้าไม่ว่างก็ไปฟาร์มดันอื่นดีกว่าอย่างที่เคยบอกครับดันที่ลงแล้วมันต้องมาลุ้นของเรื่องเล่าสู้เราไปลงดันที่มันได้อย่างอื่นดีกว่าครับหรืออาจจะขาดทุนนิดหน่อยแล้วมีอะไรที่ว้าวกว่าเรื่องเล่าดีกว่าครับก็ประมาณนี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทำล่ามอเตอร์ไซค์ผมนะครับถือว่าได้ต้นทุนมาแล้วผมจะทำอะไรเพื่อนดูการแยกมันได้3ระดับแล้วก็ได้อันนี้ด้วยผมก็จะแยกมันเลยแล้วก็เจ๊งเลย แล้วก็อันนี้พอดีว่าผมไปดูช่องหนึ่งมานะเพื่อนแล้วก็เขาขายราคาถูกผมเลยได้จัดมานะครับก็เดี๋ยวค่อยใส่ประมาณนี้เพื่อนสำหรับดัน70ถือว่าจบไปที่เรียบร้อยสำหรับการล่ามอเตอร์ไซค์ผมถึงเวลาที่ต้องเก็บตังค์ซื้อมอเตอร์ไซค์จริงๆแล้วล่ะพอจบสำหรับเรื่องเล่าของเราถือว่าได้ทำตามที่ตั้งใจแต่
She says that she loves me, she just wants to fuck me.
ไม่ถึงกับ สำเร็จ 100% แต่ภูมิใจแล้วที่เราได้ลองทำดูก็ขอบคุณ
Got me feeling something, got me feeling nothing.
เพื่อนมากที่แวะเวียนเข้ามา รับชมกับ
Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny.
ที่เรา ทำนะ ยังไงเจอกัน
Think I might get lucky, spending too much money. She says she wants my necklace, put her on the guest list.